สวัสดีเจ้าพี่แพนนะคะ วันนี้พี่แพนจะมาทำ granny square เนาะ เป็น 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 granny เล็กๆแบบนี้นะเจ้า อย่างนี้นะคะ เราจะเอามาทำเป็นผ้าห่ม ที่พี่แพนเกริ่นเอาไว้ว่ามันเป็นผ้าห่มนะเจ้า วันนี้พี่แพนขออนุญาตอู้กำเมืองเนาะ เรามาอู้กำเมืองกัน ไหมนี้พี่แพนแนะนำนะเจ้าจะทำผ้าห่ม เอาให้ ให้เหมือนกันนะเจ้า ถ้าอย่างจะใช้ไหมพรมก็ใช้ไหมพรมขนาดเดียวกัน เข็มเดียวกัน มันจะได้ออกมาเบอร์เดียวกันเนาะ จะได้ขนาดเดียวกัน ถ้าเป็น ไหมคอตตอนก็ต้องเอาให้มันเหมือนกันเนาะ เส้นไหมเท่าๆกันนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวเนอะพี่แพนขออนุญาต คือเส้นไหม คือเส้นไหมจะเหมือนเหมือนกันเนาะ มันจะได้เหมือนเหมือนกันนะเจ้า เวลาเอาไปซักอันนึงหด อันนึงบ่หดอย่างเอี้ยเนาะเจ้าเนาะ มันจะได้อัน มันจะ มันจะได้แบบใดอะ มันจะได้สมดุลกันนะเจ้าเนาะ แล้วเข็มนะเจ้า แล้วแต่ขนาดให้มันเต้ากับ กับไหมที่เราใช้นะเจ้า ถ้าจะไหมเส้น ไหมเส้นเล็ก เราใช้เข็มก็ ถ้าเส้นใหญ่เกินไปมันก็จะดูหลวม มันจะดูไม่สวยนะคะ ถ้า ถ้าเส้น ใหญ่เราใช้เข็มเล็กเกินไปมันก็จะแน่นไปนะเจ้าเนาะ เอาละ อันนี้ อันนี้ อันนี้แนะนำเรื่องไหมกับเข็มเรียบร้อยเนาะ เอาให้มันยี่ห้อเหมือนกัน ถ้าเป็นไหมพรมก็เอาไหมพรมเหมือนกันเนาะ วันนี้พี่แพนจะเอาเป็นไหมพรมทั้งหมดนะคะ เพราะ เพราะไหมพี่แพนมีเยอะ พี่แพนจะเอาไหมพรมทั้งหมดเลย นะเจ้า แล้วเข็มนี้พี่แพนจะใช้เข็มห้าทับ ศูนย์หัวทองสองหัวแบบนี้นะเจ้า ใช้ห้าทับศูนย์นะคะ เราจะทำอยู่ห้าแถวนะเจ้า จะขนาดเล็กนะคะ เราจะทำอยู่ห้าแถว หนึ่ง สอง สาม สี่ จะใหญ่กว่านี้นิดนึงนะเจ้า จะเอาสีไหนก็ได้นะเจ้า จะเอา สีไหนก็ได้ จะเอาสีล้วนอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะเอาสลับสี ก็ได้ แล้วแต่ที่จินตนาการเลยนะคะ แล้วแต่ที่มันที่ที่มีเลยนะเจ้า แต่แนะนำให้เป็นไหมชนิดเดียวกันเนาะ คอตตอนกับคอตตอน เส้นเล็กก็เหมือนเส้นเล็กนะเจ้า ถ้าจะใช้สองเส้นก็ต้องใช้สองเส้นเหมือนกัน เพราะว่า ผ้าห่มเราจะได้มันเต้าๆกันเนาะ เวลาเรามาต่อมันจะได้ต่อง่ายนะเจ้า โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลย พี่แพนจะทำเป็น เราจะทำขึ้นโซ่แล้วกันเนาะ ทำขึ้นโซ่ ขึ้นโซ่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะเจ้า แล้วเราจะก้องไหมเป็นวงกลมโดยทำ C ตรงหลักแรกนะคะ C หลักแรก แล้วก็ทำโซ่ขึ้นสามนะเจ้า วันนี้พี่แพนจะทำสีชมพูกับสีขาวนะเจ้าเนาะ พี่แพนจะสลับกัน อันนี้เป็นแผ่นแรกนะคะ แผ่นแรก หนึ่ง สอง สาม ขึ้นโซ่สามนะเจ้า แล้ว ทำ F ลงไปสองครั้ง นะคะ ในในวงกลมตรงนี้นะเจ้า แล้วก็โซ่สอง ทำ F อีกสองครั้ง สามครั้งเจ้า หนึ่ง สอง สาม โซ่สอง ทำ F อีกสามครั้ง สอง สามนะเจ้า จะได้สาม สามดอกแล้วนะเจ้าเนาะ ทีนี้โซ่สอง อันสุดท้าย มันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะเจ้า อันนี้เป็นห้อง granny square นะคะ Basic granny square คือมันง่ายมากเลยนะเจ้า และทีนี้เราจะมา C ตรงโซ่สามนี้นะคะ หลักแรก นะเจ้า C ตรงหลักแรก แบบนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เนาะ ทีนี้จะขึ้นโซ่หนึ่ง พี่แพนจะตัดไหม เพราะว่าพี่แพนจะเปลี่ยนสีนะเจ้า พี่แพนจะเปลี่ยนสีง่ายๆแบบนี้นะเจ้า เดี๋ยวมีผม ทีนี้เราจะซ่อนไหมนะคะ ซ่อนไหมไป เดี๋ยวเราจะจะหะจะทัก ทักทับ เงื่อนไหมนี้ตัวนะเจ้า ทีนี้เราจะ เอาสีชมพูมาต่อนะคะ พี่แพนจะต่อแบบนี้นะเจ้า ทำโซ่ขึ้นมานะเจ้า เราจะต่อไหม เราจะทำตรงมุมใดมุมหนึ่งนะคะ เอามุมไหนก็ได้นะเจ้า เอามุมไหนก็ได้ แล้วแต่สะดวกนะคะ เราจะ เราจะไม่ขึ้นโซ่สามนะเจ้า พัน เราจะทำพันแบบนี้ลงไป แบบนี้เลยนะเจ้า เห็นก็คะ เนี่ยเจ้า ก็ดึง เนาะ แล้วก็ ทำไปสามครั้ง นะเจ้า แล้วก็โซ่สองนะคะ อ่า แล้วก็ทำตรงมุมนี้เราจะทำ เราจะทำ F สามครั้ง โซ่สอง แล้วก็ F สามครั้งนะเจ้าในมุมนะคะ แล้วก็จะโซ่หนึ่งนะเจ้า แล้วก็ ตรงไปอีกมุมหนึ่ง ตรงไปอีกมุมหนึ่งก็ทำ สาม F โซ่สอง แล้วก็ สาม F นะเจ้าเดี๋ยวพี่แพนขอย้ายได้แป๊บหนึ่งให้มันลงข้างล่าง เดี๋ยวจะได้ดึงง่ายๆเนาะ เออ นะเจ้า แบบนี้เนาะ นี่ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ตรงมุมนี้ก็ทำเหมือนเดิม อันนี้วันนี้พี่แพนวันแรกแผ่นแรกเราจะทำ ชมพูขาว นะเจ้า เราจะทำอันนี้วันละแผ่นเองนะเจ้า เราจะบ่ทำเยอะ เราจะปลีกตัวมาทำวันละแผ่น อันนี้พี่แพนทำ pattern เอาไว้เลยนะเจ้า ใครอยากจะตาม pattern นี้ pattern เดียวนะคะ คือทำเหมือนกันทุกทุกวัน แต่ให้ทำ สีออกมาไม่เหมือนกัน ทำอะไรก็ได้ยังไงก็ได้ จะเหมือนกันก็ได้นะเจ้า บ่ว่ากัน นะคะ จินตนาการออกมาเลยว่าเราจะ เราวาดเล่นแล้วเจ้าเนาะ วาดเป็นรูปออกมาเลย ว่าเราจะทำ ทำให้มันเป็นสีอะไรเนาะ เออ บางทีก็เอาสีล้วนสีหมดเลยก็ได้นะเจ้า หรือว่าเอาชมพูขาว ก็ได้ เหลืองแดง เหลืองเขียว เหลืองยังก็ว่าไปเนาะ เออ นี่นะเจ้า ทีนี้โซ่หนึ่ง เราจะมา ทำสีตรง ตรงนี้นะเจ้า แบบนี้เนาะ นี่ แล้วก็ พี่แพนจะทำ พี่แพนจะทำ เอางี้ พี่แพนจะให้ดูว่าเวลาเราเปลี่ยนสีเราจะทำจะได้เนาะ เออ ก็ง่ายๆ สไตล์พี่แพนเนาะ อันนี้ของใครของมันเนาะ พี่แพนจะทำสี พี่แพน จะพยายาม ฮื้อบะหัน ไอ้ ฮื้อจะบะหันที่ต่อได้นะเจ้า ฮื้อน้อยที่สุด โดยเราจะทำ สี สีจากจุดนี้มาถึงหัวมุมนี้นะเจ้า แล้วก็ขึ้นโซ่สาม นะคะ แล้วก็ทำ สาม F โซ่สอง นะเจ้า ทำแบบนี้ไปจนรอบเลยนะเจ้า เราจะค่อยๆถักกันไปเนาะ มือใหม่ก็ค่อยถักเนอะ สาวเหนือเอ่อสาวเหนือนะเจ้าสาวภาคกลางสาวอีสานสาวใต้แกะเอาหน่อยนะเจ้า <laughs> แกะเอาน้อยเน้อภาษาเหนือ พี่แพนถนัดภาษาเหนือ แต่ก็อู้ภาษาอีสานเยอะกว่าเปิ้น <laughs> เนาะอย่างนี้เนาะตรงกลางนี้เราจะทำ สาม เอฟ นะคะ โซ่หนึ่งเราจะมีโซ่หนึ่งระหว่างขั้นของ สาม เอฟ ในตรงระหว่างนี้เนาะหันก็เจ้าแถวที่สามตรงกลางนี้มันจะมี สาม เอฟ อยู่ ตรงมุมหัวมุมมันจะขยายออกไปทุกๆแถวนะคะเนาะเออมันจะขยายไปทุกๆแถวโซ่สองอ่าแล้วก็ สาม เอฟ โซ่ สาม เอฟ นะเจ้า แล้วก็โซ่หนึ่งด้านข้างนี้ก็เหมือนกันนะเจ้า ใส่ไป สาม เอฟ ตรงกลาง พอแถวที่ หนึ่ง สอง พอแถวที่สี่ ตรงกลางนี้ก็จะมี สอง เอฟ เห็นกะเจ้า สอง สอง สาม เอฟ เนาะ สองดอกนะคะมันก็จะขยายออกไปเรื่อยๆนะเจ้า โอเค อันนี้ อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้เราจะทำอยู่ห้าแถวเนาะ แล้วตีจินตนาการเลย เดี๋ยวเรามาปะกันที่แถวที่ห้าเลยนะเจ้าแถวสุดท้ายเนาะ เจ้า อ่ะแผนจะได้รอบ จะได้รอบห้า ห้าแถวแล้วเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะเจ้า เรามาถักแถวนี้แถวสุดท้ายถักด้วยกันเนาะ โซ่หนึ่ง เดี๋ยวแนวพี่แพน เอ่อ โอเค อ่า เรามาถักรอบสุดท้ายนี้ตัวกันนะเจ้า เราจะตกแต่งไอ้หยังก็ได้เนาะ เออ จะถักดอกไม้ติดข้างข้างหน้านี่ก็ได้เนาะ อย่างอีเนอร์ เดี๋ยวก่อน พี่แพนมีดอกไม้เล็กๆเนาะ แป๊บหนึ่ง เนี่ยค่ะ ติดอย่างอีก็ได้ หรือไม่ก็เอา เอาอย่างเดียว เออ กุหลาบจะใหญ่ไปหรือเปล่า แต่ก็บ่แน่นะ ก็สวยดี เห็นก่อน เออ ก็ลองดูเนาะ แล้วแต่จินตนาการของใครของมันเลยเนาะ แล้วแต่ชอบ เออ หรือจะเอาแบบนี้ก็ได้ หรือจะเอาเหมือนผ้าห่มพี่แพนเลยเนาะ อันนี้มันจะขนาดบ่ใหญ่นะเจ้า อันนี้จะ ถ้าใครอยากได้ผืนใหญ่ๆ ก็ทำหลายๆดอกเนาะ เป็นร้อยปุ่นนะ อันนี้มันจะเป็นประมาณร้อยสามสิบดอกเนาะ ร้อยสามสิบดอก ถ้าใคร มีเวลาถักเยอะๆก็ถักเลยนะเจ้า บ่ต้องรอพี่แพนเนาะ เออ ถักไปเลย ถักวันละสิบผืน สิบแผ่นอย่างนี้ สิบ ยี่สิบ เนาะ ก็จะได้ผ้าห่มผืนหนึ่งเร็วๆเลย แต่ถ้าใครถักบ่มีเวลาถัก ปลีกเวลาถักมา วันละผืน วันละแผ่น วันละแผ่นเนาะ ก็จะประมาณร้อย เราจะทำดูก่อนเนาะ อาจจะร้อยแผ่น หรือไม่ก็ร้อยสามสิบแผ่นเนาะ ต้องดู อาจจะร้อยแผ่น แล้วเราวันละแผ่น ร้อยวันเนาะ สามเดือนพอดี สามเดือนกว่านิดๆ เราจะ เรา แล้วก็จะเอามาต่อกันเนาะ พี่แพน แล้วเราก็จะมาต่อไปพร้อมๆกัน พี่แพนอยากถักไม่ใช่อย่างแหละ <laughs> แล้วหาเปื้อนถักเจ้าเนาะ เราหาเปื้อนถัก แต่เราจะ เพราะว่าถ้าเราถักอยู่คนเดียวมันก็เจ้า มันก็เบื่อ มันมีแรงดันเนาะ เออ มันไม่มีแรงดัน ฉะนั้นเราก็หาเปื้อนมาถักตัว ถักไปด้วยกัน เนี่ย อย่างนี้เนาะ อันนี้ก็ซ่อนไหมไปตัวเดี๋ยวเราจะมาตัดกันเนาะ ตัดเงื่อนไหม แบบนี้ แล้วก็โซ่หนึ่ง เจ้า อันนี้เป็น มันเป็น เบสิก เป็นขั้นพื้นฐานเลยเนาะ ทำ granny square บ่ยากนะเจ้าเนาะ เพราะว่าอันที่ยากๆนะมีอีกเยอะ แต่พี่แพนก็ยังต้องเรียนอยู่นะเจ้าเนาะ ค่อยๆเอามาแบ่งปันละกันเนาะ ในคลิปคลิปถัดไปค่อยๆไปเนาะ ค่อยๆทำไปนะเจ้าเนาะ ค่อยๆทำไป เพราะว่าคนที่ถักเป็นแล้ว เขาก็ถักได้ แต่คนที่เขายังหัดถักอยู่ใช่ไหมคะ เอาเปลี่ยนโหมด <laughs> หัดถักอยู่นะคะ เขาก็จะมา เขาก็ต้องค่อยๆถัก ฉะนั้นเราก็ต้องรอคนที่เราก็ไม่รู้หรอกเนาะว่าคนไหน ว่าคนไหนที่เขา เขาถักไม่เป็น คนไหนที่ถักเป็นก็ไม่รู้ คนไหนที่ถักเป็นแล้วอยากจะถักไปเลยก็ได้นะคะ แต่คนที่ยังถักไม่เป็นเขาตามเราอยู่ เราก็ไม่รู้ เราก็ต้องค่อยๆถักไปแล้วกันเนาะ เราก็ต้องเอาใจเราไปใส่คนที่ที่ถักไม่เป็น เอาใจช่วยเขา ค่อยๆถักไป อันนี้เป็นเป็นโครง เป็นสิ่งแรกๆเลยที่พี่แพนหัดถักจริงๆ เพราะว่าเห็นมันสวย แล้วก็เราเปลี่ยนสีเปลี่ยนด้ายออกมามันสวย เวลาเห็นเราเห็นแล้วเรามีกำลังใจ เห็นด้ายหลายสีอะเนาะ เห็นด้ายหลายสี เราชอบอย่างเงี้ย แล้วก็ซื้อมา แต่ใหม่แต่ด้ายนี่ต้องต้องเหมือนกันนะเจ้า ต้องไซส์ขนาดเดียวกัน ชนิดเดียวกันด้วยเนาะ ถ้าเป็นคอตตอนก็ใช้คอตตอน ถ้าเป็นไหมพรมก็ใช้ไหมพรม สี่พลาย แปดพลาย สิบพลายก็ต้องให้เหมือนกันนะเจ้าเนาะ ขนาดเข็มก็ต้องเหมือนกันตัวเนอร์ ขนาดเดียวกัน พอจะอันเดี๋ยวผ้าห่มเฮามันจะจะบ่เต้ากัน เวลาเอามาต่อแล้วมันจะปวดหัว เออ เพราะว่ามันมันลงล็อกบ่บ่ได้เนาะ เพราะว่ามันบ่เต้ากัน ฉะนั้นเวลามันเต้ากัน เวลามาต่อกันมันก็จะง่ายนะเจ้า อันนี้เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งเนาะ ใช้ไหมเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็ตกแต่งเอา ของผ้าห่มพี่แพนผืนใหญ่ๆนั้นน่ะ พี่แพนใช้มาเป็นห้าหกปีแล้วนะ ซักก็ยังบ่บ่ย้วยบ่หยังเลย เพราะว่าไหมเพิ่นดีนะนะ นี่เรียบร้อยนะเจ้า อันนี้เป็น เป็นแผ่นแรกของของโครงการเฮาเลยเนาะ จะตกแต่งด้วยดอกไม้ก็ได้นะเจ้า แล้วแต่จินตนาการเลย เจ้าดอกไหนใส่ก็ได้เนาะ แบบนี้นะคะ โอเคนะเจ้าเนาะ แล้วแต่หรือว่าจะเอาแบบเรียบๆอย่างนี้ก็ได้เนาะ โอเค ขอบคุณนะเจ้า เอาลองไปหัดถักกันดูนะคะ มีคำถามมีอะไรก็เขียนมาถามพี่แพนใต้โพสต์ได้เลยนะเจ้า เราจะถักไปด้วยกัน แล้วอีกหนึ่งร้อยวันเราจะมาต่อ แล้วก็จะเอามาอวดกัน ตอนซัมเมอร์เนาะ ตอนหน้าร้อนเราจะไปนั่งปิกนิกกัน มีผ้าห่มนะเจ้า ดูซิว่าของใครจะสวยสุด แต่พี่แพนคิดว่าคงจะสวยทุกคน เพราะว่าทำออกมาด้วยใจเรานั่งถักกันเนาะ แล้วมันแบบมันมันมีสไตล์ของมัน โอเคนะเจ้า เอาไปถักดูนะคะ ถ้าจะได้ก็เดี๋ยวเราก็มาทำ พี่แพนจะทำ พี่แพนจะไม่ทำบ่อยๆนะเจ้า เพราะว่าคลิปแบบนี้ แต่ก็จะทำเรื่อยๆ เพราะว่าจะเอาหลากหลายสีมาเป็นไอเดียนะเจ้าเนาะ เราจะมาโชว์กันบ่อยๆนะเจ้าเนาะ เจ้า วันนี้วันแรก ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่ดูนะเจ้า ไป happy happy crocheting เจ้า happy ในการถัก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจ้า